สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะคะ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์สองดาบนะคะสองดาบวันนี้นะคะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ สื่อโซเชียล เฟซบุ๊ก การโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะคะสองดาบวันนี้การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ อาจจะมีบ้างทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ สิบเหรียญนะคะ มีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการลงทุนการร่วมหุ้นประกอบธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของเอ่อเรียกว่าอสังหาเนาะบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการซื้อขายนะคะ การเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะ การมีเงินปันผลนะคะนะเรียกว่ามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสิบเหรียญขึ้นมาก็เรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติม การขยับขยายกิจการร้านค้าต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Lover นะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะนะ The Lover ขึ้นมานี้เรียกว่าเอ่อเรียกว่าวาจาเนาะให้พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะนะแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะคำพูดเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งมันอาจจะหันมาทำร้ายเราได้นะคะ The Lover จะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ มีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์นะคะนะเรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะนะรวมถึง The Lover นะคะ เรียกว่าโอกาสดีๆกำลังจะมาถึงตัวคุณนะคะ The Lover นะคะ วันนี้การค้าขายนะคะ ต้องต้องมีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ หรือใครที่ค้าขายเกี่ยวข้องกับพวกโทรศัพท์นะคะโน้ตบุ๊กเครื่องมืออะไหล่นะคะ เล็กๆชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะคะ เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ การเงินนะคะ คนวันอาทิตย์นะ วันนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ทั้งแบบได้เงินแล้วก็เสียเงินนะคะ เครื่องมือสื่อสารนะคะนะโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเปลี่ยนใหม่ให้ต้องซื้อใหม่นะคะมีดวงของการได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ หรือใครบางคนนะคะ เรียกว่าการเงินมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ บางคนได้มาด้วยความเสน่หาก็มีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ ใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเรียกว่ายังกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือน จะโสดไม่สนิทนะหมอฟ้ามองว่ามีคนแอบมองแอบชอบแอบคุยนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ คนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแต่บางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือกเหมือนกันนะสุขภาพคนวันอาทิตย์นะคะจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะ สามดาบขึ้นมาเลยนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคระมัดระวังมันจะเฉียดนะคะรวมถึงสามดาบวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะอาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยนะเรียกว่าจะได้จะมีทั้งข่าวร้ายแล้วก็ข่าวดีนั่นเองนะคะยังไงก็ตั้งสติเตรียมพร้อมที่จะรับมือในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะหรือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองมีเลขศูนย์และเลขหกนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันจันทร์เจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับหน้าที่กับสิ่งที่ทำอยู่นะคะเจ็ดไม้เท้าวันนี้เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานแข่งขันงานหัวงานประมูลนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าขอให้เรานะอย่าย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรการแข่งขันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะสี่ดาบนะคะบางครั้งนะคะการงานมันอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการหยุดชะงักหรือการรอคอยการล่าช้าไปบ้างนะคะในช่วงนี้นะแต่ก็จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะจะได้รับข่าวดีมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะมีดวงของการเดินทางด้วยนะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะรวมถึงการงานในวันนี้ต้องรอบคอบนะคะในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะการเงินคนวันจันทร์หาเงินเก่งนะแต่ก็ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะมากด้วยเช่นกันนะคะหมอฟ้ามองว่าวันนี้การเงินยังหมุนได้นะคะนะเรียกว่ายังไม่ถึงกับติดขัดนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะความรักเรียกว่าห่างเหินหมางเมินกันนะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยสิ่งต่างๆเนาะบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะนะหรือบางคนเรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาได้จู๋จีกันนะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเหนื่อยนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะหาเวลาพูดคุยกันบ้างนะคะทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะจะเป็นการสานความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะส่วนคนโสดนะคะยังต้องโสดต่อไปก่อนนะคะในช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของ สุขภาพนะคะคนวันจันทร์นะจะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะนะการปวดฟันหรือว่าเหงือกบวมนะคะรวมถึงการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะหรือตัวเราเองอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะนะหรืออาจจะต้องนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ The Lover นะคะนะเรียกว่าคนวันจันทร์นะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะสำเร็จและก็สมหวังนะคะ The Lover คนวันจันทร์มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ต้องรู้จักพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะแล้วสิ่งต่างๆจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะ คนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดมีเลขสี่และเลขหนึ่งนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันอังคารได้ไพ่อะไรห้าไม้เท้าเลยเป็นไพ่ของความเหนื่อยเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับคนนะคะการเกี่ยงงานกันการโยนงานกันนะคะนะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะเรียกว่ามีปัญหาให้ต้องจุกจิกหัวใจนะคะในวันนี้ยังไงก็ต้องใจเย็นนะคะตั้งสติรอบคอบนะคะเฮอร์มิตขึ้นมานะคะเรียกว่าดวงยังมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามามีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะหรือหน้าที่การงานถ้าวันนี้มองเอ่อถ้าวันนี้มีปัญหานะคะมองหาผู้ คนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากเขานะคะแปดไม้เท้านะหน้าที่การงานต้องจัดการวางแผนเรียงลำดับเรียงขั้นตอนให้ดีนะคะหรือใครบางคนนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมเข้ามานะคะบางคนทำงานสองอย่างสามอย่างนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าการเงินดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนวันอังคารการเงินมาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะมีบ้างความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งกันนะคะทัศนคติความคิดเห็นนะคะหรือบางคู่บางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะช่วงนี้เรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาได้จูจีกันนะคะเรียกว่าความรักมันค่อนข้างจะห่างเหินหมางเมินกันไปนิดนึงนะคะส่วนคนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะสุขภาพนะคะนะคนวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะไพ่บอกว่าคนวันอังคารวันนี้นะ อย่าลืมสวดมนต์นะคะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะทำบุญโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการปล่อยปลาในตลาดสดนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะรวมถึงนะคะเด็กถือถ้วยจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะหรือตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะนะหรือใครบางคนวันนี้อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนวันอังคารมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีแต่พอปัญหาของตัวเองมักจะไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้ามีเลขเก้าและเลขแปดนะคะสำหรับคนวันอังคารค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันพุธได้ไพ่อะไรคนวันพุธสองไม้เท้าสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีนะคะนะรวมถึงสองไม้เท้านะคะช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษานะคะมีบัดดี้ด้วยนะคะสองไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะสื่อโซเชียลนะคะหรือใครบางคนนะคะมีดวงของการได้เรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือจะเกี่ยวข้องกับภาษาการเรียนรู้นะคะ อัศวินดาบนะคะ คนวันพุธอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ วันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบกะทันหันนะคะ แบบเร่งรีบแข่งขันกับเวลาด้วยนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าเดินทางแล้วจะได้รับข่าวดีนะคะนะ หรือใครบางคนนะคะ วันนี้นะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ การมองในเรื่องของการลงทุนหรืออยากจะขยับขยายกิจการ อาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะ ก็เรียกว่าจะมีเข้ามานะคะ การงานคนวันพุธยังมีความมั่นคงดีนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ การเงินนะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ มีโชคลาภเข้ามานะคะนะมีดวงของการเอ่อเรียกว่าการลงทุนนะคะ อาจจะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ จะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะ หรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อในช่วงนี้ก็เรียกว่าเอ่อจะจะได้รับข่าวดีเนาะ หรือใครบางคนมีดวงของการเล่นหุ้นด้วยนะคะเก้าเหรียญนะ เพราะฉะนั้นคนวันพุธการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนวันพุธดูเงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจจังเลยนะคะ ช่วงนี้นะ คนที่มีคู่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันระหองระแหงง่องแง่งกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนคนโสดนะคะเอ่อก็เรียกว่ายังต้องโสดต่อไปก่อนเนาะในช่วงนี้ยังไม่มีคนถูกใจเข้ามานะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันพุธนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเข่าข้อกระดูกนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันพุธ แปดเหรียญนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันพุธนะคะต้องต้องรู้จักที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถสร้างศักยภาพที่ดีให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะ คนวันพุธนะต้องกระตือรือร้นนะคะ ต้องสู้ต้องบุกต้องลุยนะคะนะถอยไม่ได้เลยนะคะ วันนี้นะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสอง มีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขเก้านะคะสำหรับคนวันพุธจ้ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันพฤหัสราชินีพระจันทร์นะคะ สับสนอ่อนไหวลังเลนะคะนะรวมถึงราชินีพระจันทร์นะคะ วันนี้คนวันพฤหัสเนาะเรียกว่าไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะ การวางแผนงานนะคะ การวางโครงการนะคะนะการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนักวิชาการนักพูดนักบรรยายนะคะ ถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคคลอื่นเนาะบางคนมีในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ในศาสตร์เนาะในศาสตร์ความลี้ลับลึกลับนะคะนะศาสตร์หมอดูนะคะศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ หรือฮวงจุ้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเดวิลนะคะ ดูเหมือนคนวันพฤหัสมีความทะยานอยากเนาะอยากทำไปหมดทุกๆอย่างเลยนะคะ วันนี้นะ เรียกว่าไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำนะคะ แต่คนวันพฤหัสเป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายนะทำอะไรไม่ค่อยจะได้งานไม่ไม่ไม่ค่อยจะได้นานนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไวนะคะนะแต่ก็เบื่อง่ายเช่นกันนะคะ การงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ รวมถึงนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะได้มีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่ก็มีบ้างเนาะอาจจะมีคนหมั่นไส้อิจฉาริษยาหรือว่าไม่พึงพอใจเราในวันนี้นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันพฤหัสใจใหญ่สายเปย์ใช้เงินเก่งนะคะหมดหมดหาได้นะคะการเงินในวันนี้เนาะเรียกว่า ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่จะหมดไปกับพวกเสื้อผ้าครีมเครื่องสำอางนะคะเครื่องประดับสิ่งต่างๆหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่ารอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะคะนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะถ้าในเรื่องของความรักนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะนะหรือใครบางคนมักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันนะคะมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะแต่ก็ดูให้ดีนะว่าคนที่เราคบอยู่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหรือยังนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสนะระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะท้องร่วงท้องเสียนะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะอาการวิงเวียนศีรษะระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของโรคประจำตัวนะคะเช่นไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้นะส่วนใหญ่คนวันพฤหัสจะกินแบบกินกินทุกอย่างนะนะเออไม่ค่อยจัดการวางแผนในเรื่องของการกินสักเท่าไหร่นะคะ สิบไม้เท้านะคะดูเหมือนคนวันพฤหัสจะแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะวันนี้เรียกว่างานเยอะงานหนักงานมากความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าใครบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะนะเรียกเรียกว่าต้องรีบเคลียร์ต้องสะสางสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองมีเลขหนึ่งและเลขห้านะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันศุกร์ Wheel of Fortune นะคะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ Wheel of Fortune ยังบ่งบอกในเรื่องของโชคลาภด้วยนะเออเรียกว่าวันนี้มีโชคมีลาภนะคะนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนะกงล้อสมบัติจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะหรือหนังสือหนังหาตำรับตำราออนไลน์สื่อโซเชียลนั่นเองนะคะ แปดถ้วยนะคะมีดวงของการเดินทางเนาะเดินทางออกต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางในยามกลางค่ำกลางคืนนะคะนะรวมถึงแปดถ้วยใครบางคนทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะช่วงนี้ทำงานกันแบบดึกดึกดื่นดื่นนะคะนะเรียกว่าทำงานกันแต่เช้ามืดกว่าจะเลิกก็ดึกดึกดื่นดื่นนั่นเองนะคะนะหรือใครที่ค้าขายช่วงนี้ต้องค้าขายช่วงเช้ามืดกับช่วงค่ำๆเย็นๆนะคะสี่เหรียญนะคะดูเหมือนจะรักเนาะคุณวันศุกร์จะรักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะคะพยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเรียกว่าพยายามที่จะสร้างผลงานที่ดีออกมานั่นเองนะคะในช่วงนี้นะ การเงินนะคะก็ดูเหมือนจะรอบคอบมากขึ้นนะคะมีการจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะคะเรียกว่าใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่ถ้าในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ดูเหมือนจะห่างเหินหมางเมินกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันบางคนอยู่บ้านเดียวกันแต่นอนหันหลังให้กันนะคะหรือใครบางคนอาจจะงอนกันอยู่นะคะน้อยใจกันอยู่นะคะง้อกันบ้างอย่างอนกันนานนะคะส่วนคนโสดนะคนโสดดูเหมือนใครบางคนยังรอคอยความรักครั้งเก่าๆรอคอยแฟนเก่าอยู่เลยนะคะสุขภาพนะคะคนวันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับความดันนะคะความดันศีรษะนะคะไมเกรนการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะ สามถ้วยนะคะก็เรียกว่ามีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะสามถ้วยงานเลี้ยงงาน งานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะนะการทำงานประสบผลสำเร็จดีนะคะสามถ้วยยังบ่งบอกในเรื่องของงานแต่งงานการผูกข้อไม้ข้อมือได้ด้วยนะคะนะหรืองานขึ้นบ้านใหม่นะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากความฝันค่ะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์มีเลขแปดและเลขสี่นะคะสำหรับคนวันศุกร์นะจ๊ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรนะคนวันเสาร์ The Empress นะ The Empress เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะคนวันเสาร์เป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเรียกว่าช่วงนี้เนาะหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะนะเรียกว่า The Empress นี่อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะแต่ Tower ขึ้นมานะคะเรียกว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีเหมือนกันนะคะอาจจะมีคนเข้ามา ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจากตัวเราเองได้นะคะรวมถึง Tower ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานทุบตึกงานรับเหมางานสร้างบ้านงานขายประกันงานเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะหรืองานขายของมือสองนะคะเรียกว่าถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านจะไม่มีผลนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับที่หมอฟ้าบอกมานะคะ Tower ขึ้นมานะคะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะนะการงานอาจจะติดขัดอาจจะล่าช้าหรืออาจจะแบบถูกลูกค้ายกเลิก cancel ได้นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะนะในเรื่องของการงานนะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆมันยังไม่นิ่งมันยังไม่คงที่นะคะใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะดูเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่มีหน้าที่การงานอยู่แล้วนะคะก็เรียกว่าโดยภาพรวมหน้าที่การงานยังมั่นคงดีอยู่นะคะ การเงินนะคะดูเหมือนคนวันเสาร์เข้าซ้ายจ่ายขวานะวันนี้จะเกี่ยวข้องกับแบงค์นะคะธนาคารนะคะบัตรเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่าต้องประคับประคองด้วยนะคะการเงินมันจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบที่บางครั้งเราไม่คาดคิดว่าจะต้องเสียนะบางคนหมดไปกับการซ่อมบ้านนะคะนะซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะนะเอ่อเรียกว่าหม้อน้ำรั่วนะคะนะ หรือว่าท่อน้ำแตกอะไรพวกนี้นะคะนะฝาผนังร้าวหลังคารั่วนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าการเงินมันจะหมดไปแบบหมดไปแบบไม่รู้ว่าไปทางไหนบ้างอ่ะเออมันมีเหตุให้แต่เสียเงินทางนั้นเลยนะคะแต่ก็เรียกว่าดวงยังมีคนอุปถัมภ์ยังมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เรียกว่าวันนี้จะมีในเรื่องของทุกขลาภเกิดขึ้นมีโชคเข้ามานะคะนะแต่ก็มีเหตุให้ต้องเสียไปนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันนะคะยังคาราคาซังอยู่นะคะยังรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดก็เรียกว่ามีดวงของการได้พบรักนะพบรักกับพ่อม่ายแม่ม่ายกับคนที่เขามีตำหนิแล้วนะคะสุขภาพคนวันเสาร์ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะนะจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะนะการเป็นภูมิแพ้นะคะนะเป็นฝีเป็นหนองแผลผุพองการลื่นการหกล้มนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของไขมันเบาหวานนะเออการเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะสองไม้เท้าช่วงนี้คนวันเสาร์จะทำอะไรนะมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะรวมถึงตัวเราเองต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนานะคะตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะส่องไม้เท้าขึ้นมานี้เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์การโฆษณาการประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆนั่นเองนะคะหรือใครบางคนที่อาจจะกำลังมองในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมก็จะมีเข้ามานะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะทำบุญโดยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเมรุนะคะนะหรือทำบุญกับคนยากไร้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะคะห้าบาทสิบบาทก็คือเงินในการทำบุญนะคะนะเรียกว่ามีน้อยทำน้อยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานั่นเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสามมีเลขหกและเลขสองนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงนะคะนะประจำวันนี้นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ